โอ้ท่อแรงเลย ท่าใหม่ท่าใหม่
คำเตือนคลิปนี้อาจมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมอาจส่งผลให้ได้รับความบาดเจ็บเกี่ยวกับการแต่งรถผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองของท่านด้วยนะครับเจ้าเกิน
เหรอ
อืม
ใช้รถอีกแล้วเหรอ
ที่จริงอ่ะเธอต้องมาเช็ดเนี่ยมาดู อะไรเนี่ยก็เครื่องเมาดักอายอ่ะเนาะรถมันต้องใช้อ่ะก่อนถ่ายคลิปก็นี่แหละทุกคนรถสวยๆงามๆก็เนาะ วันนี้เว้ยผมก็นั่นแหละได้มาเทสท่อพอดีว่าเราได้ทำการแปลงฟักเท้าเป็นของร้อยสิบตัวเก่าทำให้มันใส่ท่อตัวเก่าได้เว้ย ดังนั้นคลิปนี้ผมก็จะมาเนี่ยใส่ท่อตัวเนี้ยไปดู ท่ออะไรอ่านออกไหม ท่ออะไร ท่อยัง
ทอวิ่ง
ท่อวิ่ง
ทารัน
ท่อรันใช่วันนี้เราจะไปเทสท่อรันเว้ยแต่ว่าไม่ใช่ท่อรันธรรมดานะ ท่อรันอะไร
ลั่นลั่น
โอ้ มันคือท่อแข่งทุกคน
ลั่นลั่น
มันลันลาเลย วันนี้เป็นวันเข้าพรรษานะก็ไม่ควรไปแว้นเนาะแต่แบบ ยังไงแหละ ทุกคนอยากดูใช่ไหมไม่มีหรอกผมอยากใส่ ก็พอดีใส่ก็อยากอัปเดตให้เพื่อนๆอ่ะแบบเดี๋ยวเพื่อนๆแบบอยากดูเนาะใช่เดี๋ยวขอตัวเซ็นรถแป๊บนึงเดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกรอบ ปะ อ๋อ เดี๋ยวเราจะมอบหน้าที่นี้ให้ แด่ หน้าที่ของเจ้า ข้าฉีดหมดแล้วเจ้าไปเช็ดซะ
นะ
<laughs> เร็วเร็ว เร็วเร็ว ดูดูเสื้อใหม่ทุกคนดูเสื้อใหม่โอ้มีแต่เงินเหรียญอ่ะเออเงินใบนิดหน่อย เย้เขาสวยบักท้องเผือกวะนี่ <laughs> เช็ดแล้วมันทั่วนะ ดูด้านหน้าดูด้านหน้า ดูด้านหน้าแล้ว
อุ้ยอุ้ย
อุ้ยอุ้ย ดูด้านหน้าแล้ว
อุ้ย
นี่ด้านหน้าก็จะเป็นประมาณนี้นะครับหน้าตาเป็นแว้น
หน้าตาคืออยากนอน
หน้าตาคนขี้ขลาดนะ
หน้าตาคืออยากนอนง่วงนอนมากเลย
อ๋อวันนี้เธอจะแว้นใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
โอเคเรามีตัวขี่แล้ววันนี้ก็คือตัวขี่เราไปเที่ยวอยู่จังหวะนี้
วันนี้
อาจจะไม่เห็นตัวขี่นานอยู่เนาะแต่ว่าเรามีตัวขี่ใหม่นี่ตัวขี่ของเรา
ใช่ใช่ใช่เราจะขี่ขี่แบบ
เนาะ
ขี่แบบ
ก็แบบยกล้อเหินฟ้าวันนี้ออกตัวแบบสับสองลอยกลางอากาศ
อุ้ยได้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 เราจัดให้
โอเคโอเค เดี๋ยวรอชมเนาะ โอเค
อีกประมาณห้าหกปี
เช็ดท่อหน่อยเช็ดท่อหน่อยท่อไม่ได้ใช้นานเลย ยีดใหม่เหมือนเดิมอ่ะเจอเครื่องเงาดอกไอเข้าไปใหม่เหมือนเดิมอ่ะ
เออเออ เออ เออ
ร้อนใช่ไหม อ้าบ่ถามกับบ่เศร้าเอ้ย ดูความเงาแล้วกัน
เออ
ก็ไม่เงาอะไรมากมายนะเนาะ ก็ไม่เงาอะไรหรอก
ความความเงาคันนี้คือแบบ
คันนี้ไม่ต้องดู <laughs> ถ้าเช็ดนี่คือเงาแล้วไหนลองเช็ดตรงนี้ดิตรงเนี้ย ปืดเดียว มันเป็นสีขาวไปมันก็ไม่เงาหรอกแต่อย่าเช็ดเยอะนะเพราะว่า แค่นี้พอดูดูวิ่งวิ่งหน่อย แค่นี้แหละพอแล้วเพื่อนเลอะเลอะผ้า ดูคันนี้ละกันนี่ใครสนใจนะครับสั่งได้ที่ไหน
Facebook ทันไมซิเคิล
ไหนดูราคาหน่อยราคากี่บาทคนนี้
นี่นี่นี่
คนนี้ร้อยหกสิบรวมส่งเอาผ้าด้วยนะดูผ้าดิ ผ้าไมโครใครสนใจก็จัดได้เนาะ
อืม
ส่งทุก วันอาทิตย์เออวันเสาร์อาทิตย์นั่นแหละโอเคก็ไปชมท่อรันดีกว่าปะฟังเสียงตอนนี้เราทำบ้านใหม่นะทุกคนดูสีเทามืดตึ๊บเลย
วันเสาร์
เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้เรื่อยๆแล้วกันสำหรับใครแบบอยากดูบ้านเนาะ ใช่ไปดูท่อกันดีกว่าปะ
ไปไหน
มาแล้ว ขี่คันอื่นไม่ได้เหรอ โอเคโอเควันนี้ก็จะมีคนเอ่อตัวขี่เนาะไป เธอ เอาไหนบอกว่าจะแบบสับสองสับสามลอยกลางอากาศอ่ะ
เป็น
อ๋อเดี๋ยวขอดูเสื้อหน่อยอันนี้เป็นเสื้อที่แบบพร้อมส่งเนาะ ไม่รู้ว่าจะผลิตกี่รอบแต่ว่ามันก็มีประมาณสองร้อยกว่าตัวแต่ตอน
ตอนนี้เหลือน้อยแล้วนะ
เออเหลือน้อยแล้วเหลือแต่แบบไซส์เล็กใช่ไหม <laughs> ด้านหลังก็ประมาณนี้แหละโอเคเดี๋ยวให้แฟนไปออกตัวให้ดูเลยดีกว่าป่ะ
ตัวไม่เป็น
อ่ะลองขี่ธรรมดาขี่แบบ เหมือนรถแรงอ่ะเออแบบอืมนะ
ไม่เป็นพี่ไม่เป็น
ขี่ธรรมดา
พี่ไม่เป็น
เดี๋ยว
พี่ไม่เป็น
เดี๋ยวเธอบอกกี่ขี่เอง
ธรรมดาโอเคธรรมดา
ธรรมดาแต่แรงนิดหน่อยเออ
ธรรมดา
แบบเบิ้ลก็ได้เบิ้ลแต่ออก <laughs> แต่มันหงายได้มันแรงได้รถใส่ท่อรันแล้วมันแรงเขาบอกมา เบิ้ลก่อนเบิ้ลก่อน เหยียบคลัตช์เบิ้ลดิ ถอยหลังมา ไม่ได้ดูคลิปดร๊ากอายแน่เลยนี่ แล้วแล้วรถตามตูดเลยนะ อ่ะเบิ้ลเบิ้ล แบบถ้าออกตัวต้องมาแล้วนี่ ขี่อย่างซี่พันกะขี่ลงมา ลงมาให้เด็กน้อยขี่ให้เบิ่งไปให้น้องก็มาขี่ให้เบิ่งได้ขี่อย่างสิ ขี่รถยังไม่เป็นบอกให้เบิ่งคลิปดร๊ากอาย บอกแล้วให้ดูคลิปดร๊ากอายบ่อยๆน้ำมันน้อยนะเดี๋ยวเราขอไล่แบบ ออกเทนก่อน ไม่รู้หรอต้องดูคลิปดร๊ากอายค่อยรู้ อะไรเนี่ย เอ้า ท่าใหม่ท่าใหม่ โอ้รถเขาโหดเลย ขอเบิร์นก่อน โอ้ท่อแรงนะ รถมาอีกแล้ว เมื่อกี้เราแบบออกไม่เต็มก็อย่างนี้แหละเออแต่ว่ามันมีรถไงก็ออกเล่นๆเฉยๆ เออ เดี๋ยวผมมาบอกวิธีการออกตัวดีกว่า ถ้าใจไม่สุดนะอย่าไปออกนะคนมันง่ายนะ ไม่ใช่อะไร <laughs> ตื่นเต้นรถเกือบหงายไม่หงายหรอกมันไม่ยกมันยกตอนปลายไปแต่ว่าเราเอาคันเร่งลงก่อน มาอีกแล้ว ดูความเงาไปก่อนแล้วกันเนาะชอบเงาดร๊ากอายสนใจสั่งได้ เงาวิวับไม่ต้องล้างคือรถผมไม่ได้ล้างมาประมาณกี่เดือน
สิบปี
ห้าเดือนได้มั้งหรือเปล่า ไม่รู้แต่ว่าไม่ได้ล้างเลยตั้งแต่ทำบ้านตั้งแต่แบบซื้อรถคันใหม่อะไรต่างๆเนาะไป ยางมันกรอบโอ้อย่าไปใส่นะยางลายเนี่ย ใส่แค่ล้อหน้าก็พอ
ห่าวจังเลย
ออกยังไงก็เหมือนเดิม ดูดิดูรอยดิ เหมือนเดิมเด๊ะๆก็คือ เดี๋ยวเกริ่นก่อนขอเกริ่นก่อน ก็คือคันนี้ผมว่าจะแบบ ทำเป็นรถที่แบบตะละออนแล้วเนาะก็คือแบบยางมันเล็กแล้วมันขี่คนเดียวก็ ลำบากเวลาตกหลุมก็แบบ นิ่มไหม
อืม
นิ่มเนาะ
บ่อย
นิ่มดิ <laughs> ก็คือมันขี่สองคนไม่ได้คันนี้เออเพราะว่ายังไงไม่รู้อะ ยางมันเล็กเว้ยเวลาขี่แล้วโช้คมันไม่ค่อยอยากเด้งอะแต่ว่ามันเด้งนะ เนี่ยดูดิ นี่ใครแบบเล่นทรงเชงก็น่าจะรู้รู้นะว่ารถอะถ้าแบบเราย่นแล้วน้ำหนักมันจะอยู่ตรงนี้ใช่ไหมเวลามันจะ ยังไงมันยุบตัวแล้วมันเด้งเร็วอะมันแข็งแข็งกว่าปกติถ้าเป็นทรงยืดมันจะนุ่มกว่านี้ แล้วก็ยางก็เล็กไปเนาะล้อหลังอะผมว่าจะเปลี่ยนยางหลังเป็นเอ่อ ห้าสิบทับแปดสิบเออถ้าใครอยากให้เปลี่ยนก็คอมเมนต์มาแล้วกันแล้วก็สภาพรถก็ ค่อยว่ากันละเนาะทรงเชงก็ เอาแบบเชงใช้งานแล้วกันแต่ว่าเป็นทรงนี้แหละแต่ว่าผมจะเพิ่มยางแล้วก็ถอยออกมานิดนึงหรือเปล่า ประมาณนี้แหละได้อยู่โอเคเดี๋ยวออกมา ขี่เล่นดีกว่าเนาะไม่ออกตัวแล้วน่ากลัวเออมาดูความ เอ่อวิ่งของท่อรันดีกว่า น้องๆบอกว่าอยากเห็นที่ยกล้อที่ยก อุ้ยเป็นมันยังไงคันนี้ก็แบบ ซัดก็เอ้ยล้อเกาะมากเลย ทำไมเครื่องมันร้อนวะหรือท่อมันหันหรือเปล่า รถโคตรเยอะเลย เรียบร้อย เรียบร้อยถือว่าแรงเหมือนเดิมแต่ว่าตอนนี้ก็คืออยากทำโปรเจกต์ห้าสามเนาะแต่ว่าเป็นรถที่แบบทรงที่แบบ ดันโลแล้วกันคันนี้เออเพราะว่ารถชิงก็น่าจะพังนะก็เห็นผมขี่ก็แบบ ขี่ยังไงก็พังนะขี่อย่างเงี้ยเออแนะนำก็อย่าไปทำนะอันนี้คือผมทำเพื่อ คอนเทนต์ให้รถมันดูแรงเนาะแต่ว่ารถมันก็แรงจริงนะ <laughs> ถ้าใครอยากดูจีก็เดี๋ยวผมจะไล่สเตอร์ให้ดูแล้วกันก็ไม่มีคนคอมเมนต์นะพี่ไล่บักเงินหน่อยก็นะ กระแสบักเงินรู้สึกมันจะหายนะ ต้องให้ทุกคนคอมเมนต์แล้วแหละเออก็ประมาณนี้แหละตอนนี้ผมก็ทำร้านอยู่เนาะถ้าใครแบบอยากได้อะไรแบบ ที่ผมใส่นะประมาณเนี้ยอะไร โชคขายหรือเปล่าไม่มียังไม่เอามาก็คือตอนนี้คือมีน้ำยาแล้วก็เสื้อดากอายเนาะใช่ก็ประมาณนี้แหละ ทรงเชงท่อรัน ทรงปลาไหล เป็นท่อแข่งนะตัวนี้เห็นไหม ตัวนี้ผมจำไม่ได้นะว่าผมจัดมาเท่าไหร่แต่ว่าผมว่ามันใช้ดีนะ เพราะว่ามันสมดุลไงแล้วก็ราคาก็ไม่แรงนะตัวเนี้ยเป็นท่อรันกลับด้านเป็น ท่อแข่งเลยแหละทรงก็พอได้ปลายก็พอดี ถือว่าลงตัวนะแต่เครื่องมันร้อนอ่ะน้ำมันเครื่องน้อยหรือเปล่า คือประมาณนี้แหละ ถ้าใครอยากให้เปลี่ยนทรงก็คอมเมนต์มาแล้วกันเนาะสำหรับวันนี้ก็กี่นาทีแล้วเนี่ย
แปด
<laughs> เราหายมันจะบันเออถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะมีอะไรก็คอมเมนต์ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็ไปแล้วจุ๊บอย่าลืมคอมเมนต์นะว่าอยากให้ทำอะไรก็ไปแล้ว อ่าเดี๋ยวให้แฟนปิดคลิปดีกว่าลองดู
ไปแล้วจุ๊บจุ๊บ
ไม่ไม่เอาอย่างนี้มันรัดไง
ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์และกด subscribe
ดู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 นางดูนาง
โย
เอาแล้วเอา
โย
เอาอายคนไหมเนี่ยคนผ่านไปผ่านมามาโยโย่อยู่นี่เอากลับบ้านแล้วให้แฟนขี่เดี๋ยวเราจะนั่ง เดี๋ยวดูทรงเท่ๆแล้วกันเดี๋ยวเราจะเป็นตากล้องให้เนาะ
บ้านเลยใช่ไหม บ้านเลยโอเค
เออ แฟนก็ไม่ปกตินะ เหมือนคนไม่มีแรงอ่ะแบบอืม
เหนื่อยไหม
ถ้าเราทำตัวไม่มีแรงก็ไม่ไม่มีแรงนะ อืมโอ้รถโคตรสวยเลยรถอะไรไม่รู้อะ
ขอแค่มันบ่มี
ไปไปไปเว้า แล้วแล้ว ออกตัวได้ยกล้อคือเขาอ่ะ อ๋อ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  ไปเลย ออกตัว
ออกมาเป็นมาขึ้นรถ
ออกตัว
ออกมาเป็น
โอ้เร็ว
ขึ้นรถ
มาเดี๋ยวครับ
ไป
เดี๋ยวพายกล้อดอก
นี่คือนำ
ล้อเล่นอ่ะขึ้นแล้วเหรอ
มา
อุ้ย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  อุ้ย รถมาแล้วนะ ขอสามท่านะเมื่อกี้ โอ้โห